สวัสดีครับช่องงานโดนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ นี่ก็ได้ออกเดินทางแล้วจ้าออกเดินทางแล้ว เจอกันที่กาฬสินธุ์จ้า น้อง เจอกันที่กาฬสินธุ์จ้า ไปออกเดินทางแล้วจ้า แต่ออกไปได้เวลาออกเดินทางแล้ว เด็กเตรียมพร้อมแล้ว กระติบเขาอะไรแล้วบัดนี้ โอ้ ครับ อันว่าด้วยปากช่องก็พอกันใช่แล้ว ฮะ โอ้ อันที่นี้ไม่ได้
จับมือกันหลังจากที่เรานะครับ ไปนู่นเลยครับไปนู่นครับไปนู่น
ป่าจับมือจับมือจับมือ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นยังนะครับเห็นยังอ่ะ เห็นยัง
จับมือแล้วโยกตามแม่ บวกเรา
เราจะได้ออกเดินทางนะครับไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ที่กาฬสินธุ์แล้วนะครับ รวมพลังเป็นหนึ่งเดียว
คุณแม่คุณแม่ร้านลูกชิ้นค่ะคุณแม่ร้านลูกชิ้นมาเก็บลูกชิ้นด้วยค่ะ ถือว่านะครับเราทำกิจกรรมสิ่งนี้ นะครับเราที่ เราอยู่กับโดมมาประมาณ นะครับ สอง มากเกือบสองเดือนครับ เราได้ กินอยู่ดี มันก็เลยมีขยะนะครับเราใช้ชีวิตอยู่นี้ จนมือสุดท้ายจนหลังเปิดวงครับเราก็จะออกงานวันนี้เราถือว่าเรามาสักสางด้วยกันทำความสะอาดร่วมด้วยช่วยกันนะครับถือว่าให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันจนไปฮอดนาโดมเลยครับทุกคนจับมือกันแล้วเนาะ อ่า เดินไปถึงจากตรงนี้ไปถึงหน้าโดมเลยนะครับอ้าวเชิญครับเดินไปหน้ากระดานครับเชิญครับใครเจอขยะอยู่ข้างหน้าตัวเองนะครับเลยครับ ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินครับ อ่า ขยะอยู่ในมือท่านนะครับ เอาให้ตกนะครับใส่ถุงครับเดินช้าๆใส่ถุงครับเดินช้าๆครับ
เสียเสียเสียฟังขุนไล่ไล่
เก็บลูกอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าเดินไปเลยอย่าเดินไปเลย
หาถุงดำมันพ่ออยู่ป่ะ
หน้าบ้านว่าแม่นสิ
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับถึงหน้าโดมเลยครับ
ไม่มีอันนึง อุ้ยแล้วไม่จะชิมยังไงเนี่ย ไม่จะไปกินเรื่องรถเลย
ไปถึงหน้าโดมเลยครับไปนะครับ เราอยู่ด้วยกันที่นี่ โอ้โหที่นี่เยอะเลยครับ มาครับมาที่นี่เยอะเลยที่นี่เยอะเลยนี่เห็นไหมนี่ ไม่ช่วยกันไม่ได้นะครับ มามาลุกช่วยกันเลยครับมาลุกช่วยกันตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่เต็มหมดเลยครับ ขอเลยครับมาเลยครับเอาถุงดำมาถุงดำมา มามาช ช่วยกันเร็ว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 ฝั่งนี้ลูกมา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  อันนี้ที่เป็นฟ้านี่ที่เป็นคนที่คนม้อย เขาไม่ได้ออกงานกับบริษัทสามด้วย มาลูกมามาเร็ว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  เอาใจถุงดำเลยลูกเอาเลยเลย
โอ้วัดโจช่วย
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับมาเลยอย่าใช้เสียงต้องกับว่าเป็นเสียงต้องมีสี่กันเร็ว มามาลูกเร็ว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 ช่วยกันครับอาณาจักรเราอาณาจักรเราพื้นบ้านเราพื้นที่เราครับ ช่วยกันลูกช่วยกันช่วยกันแป๊บเดียวครับ ผมเป็นกูได้หรอกสิ่งที่ดีกับพวกเธอเลยละ
เอาไปดิ จักไม่รู้ว่ากินเบียร์สิงโก้ ยาพ่อของแท้ด้วยนะ พ่อ ของแท้ด้วย
เก่งไหมก็สู้พลังมวลชนไม่ได้ครับ คนละไม้คนละมือครับลูกร่วมด้วยช่วยกันครับร่วมด้วยช่วยกัน
สวัสดีครับ
พ่อหนูยังไม่มีที่นั่งเลย
ฮะ
ยังไม่มีที่นั่ง
ที่นั่งเหรอ
มาลูกมามาอันนี้
ต้องหาครูปอ
บอกคุณปอยัง ปออยู่ไหนอะ หนูเป็นไอ้นี่ นักร้องใช่ไหม นักร้องเดี๋ยว พี่นั่งเดี๋ยวนั่งพี่จะหาเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องหาครูปอก่อน
ขอคุณปอยังหนูยังไม่ทำไมเช้า คุณปออยู่ไหนนั่งรถพ่อน่าจะว่างอยู่มั้ง น่าว่างอยู่เดี๋ยวแหละ คันนี้น่าจะว่างอยู่ นั่งกับพี่ปุ๊บปั๊บก็ได้เดี๋ยวถามพี่ปุ๊บปั๊บนี่ไง นี่นั่งกับแอดมินเลย ครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับเราจะเดินทางกันแล้วครับกาฬสินธุ์ครับสวัสดีครับ